สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ 6,159 บาทนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็แอปนี้สามารถที่เล่นได้บนระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ด้วยเช่นกันนะครับใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเนาะในส่วนของแอปหาเงินฟรีถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet ถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมที่ทุกคนนะครับสามารถที่จะเล่นได้กิจกรรมนี้สามารถที่จะเล่นได้กันทุกคนนะครับมูลค่ารวมของเงินรางวัลอยู่ที่ 6,159 บาทด้วยกันนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้คุยกับแอดมินของแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ โอเคครับผมนะอันนี้ก็คือนะในส่วนของ ผมได้สนทนากับแอดมินนะครับของแอปที่มีชื่อว่า CatSign นะครับก็ เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้นะกิจกรรม Leaderboard ใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนเนาะตอนนี้เงินรางวัลสูงสุดนะอยู่ที่ 1,910 บาทนะครับแล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือ 1,419 บาทด้วยนะครับแล้วก็อันดับที่ 3 อยู่ที่ 616 บาทนะครับแล้วก็อันดับที่ 4 ก็คือ 493 บาทอันดับที่ 5 ก็ 308 บาทแล้วก็อันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 รับไปคนละ 185 บาทส่วนอันดับที่ 11 จนถึงอันดับที่ 20 ก็รับไปนะครับอยู่ที่คนละ 49 บาทด้วยกันนะครับรวมทั้งสิ้นทั้งหมดอยู่ที่ 6,159 บาทด้วยกันนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาก็มีเคล็ดลับนะเขาบอกว่าความลับพิเศษนะครับลูกพี่ลูกน้องนะตรวจสอบที่จะกลับมา Diary อันนี้คือผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับโอเคครับแล้วก็ผมก็ได้ตอบเขานะครับว่าผมจะมาอัดคลิปแล้วก็บอกกับผู้ติดตามของช่องของผมแล้วกันนะครับอันนี้ก็เลยทำเป็นคลิปอันนี้เลยนะครับที่มาที่ไปของคลิปนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมนี้ในแอปกันต่อเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับผมนะบัญชีของแอป CatSign นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือคุณจะไปค้นหานะครับก็พิมพ์คำว่า CatSign นะครับแล้วก็ไปค้นหาได้เลยนะครับแล้วก็จะเจอหน้าตาโลโก้ประมาณนี้เลยนะครับคุณก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดแอปเลยนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นว่า 6,159 บาทนะครับรางวัลกิจกรรมหรือ True Money นั่นเองนะก็คือว่าเราสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นั่นเองนะครับ โอเคครับเราก็กดคลิกเพื่อเข้าร่วมทันทีนะครับแล้วก็มันก็จะเด้งมาที่เมนูของชวนเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ กิจกรรมนี้นะครับก็หมดเขตวันที่เท่าไหร่เนาะก็คืออีก14วันด้วยกันเนาะหรือประมาณ2สัปดาห์ด้วยกันนะครับถึงจะหมดเขตเนาะ หมดเขตวันที่4เดือนเมษายน2564นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่2นะ มีผมได้เชิญเพื่อนอยู่ที่89นะ89คนเนาะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเขาก็บอกอันนี้เลยนะว่าเรานะต้องไปเชิญเพื่อน หรือเชิญใครก็ตามที่ไม่ใช่เพื่อนของเราก็ได้เนาะ ที่เขาสนใจที่จะหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์นะแล้วก็หาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะถ้าเขาผู้นั้นนะสนใจนะที่จะหาเงินฟรีแบบเนี้ยเราก็ส่งลิงก์ของเราไปเลยนะให้เขาสมัครนะแล้วก็อย่าลืมนะส่งรหัสแนะนำของเราด้วยนะครับแล้วก็ อะไรเอ่ยนะแล้วก็นะเขาก็ต้องไปอ่านข่าวด้วยนะครับ ซึ่งก็คือว่าเมื่อเราไปแนะนำเพื่อนเสร็จแล้วนะเพื่อนของเรานั้นนะครับต้องไปอ่านข่าวด้วยเช่นกันนะถ้าเพื่อนของเรานั้นไม่อ่านข่าวนะครับเราก็จะไม่ได้รับ เขาก็จะไม่ได้นับว่าเรานั้นแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้ทุกคนเขาว่าระยะเวลานะวันที่18จนถึงวันที่2เดือนเมษายนนะเพื่อนที่ถูกต้องก็คือการเชิญที่ถูกต้องก็คือคำ จำกัดความของเพื่อนที่ถูกต้องก็คือว่าเพื่อนที่คุณเชิญเข้าสู่ระบบแคสไซนะและอ่านหรือแบ่งปันเพื่อรับเหรียญ1ครั้งเท่านั้นเนาะก็คือให้เขานั้นไปอ่านข่าวนะครับอย่างน้อยก็คือ1ครั้งนั่นเองนะครับ เขาถึงจะนับว่าเราแนะนำเพื่อนไป1คนนั่นครับผม เราก็ copy นะ copy รหัสของเราได้เลยนะรหัสเชิญของฉันตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นนะครับใส่ที่เมนูคำว่าฉันนะมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสของเราไปด้วยนะครับเราถึงจะมีโอกาสที่จะนับเป็น1คนที่เราเชิญไปนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในส่วนของกิจกรรมนี้นะผมแนะนำให้ทุกคนนะไปเล่นกิจกรรมนี้กันทุกคนเพราะว่า กิจกรรมที่แอปแคสไซจัดมาแล้ว3ครั้งด้วยกันเนาะผมได้อันดับ1 1ครั้งอันดับ2 1ครั้งแล้วก็อันดับ1อีก1ครั้งนะก็รวมทั้งหมดก็คืออันดับ1 2ครั้งด้วยกันแล้วก็อันดับ2 2อันดับ2 1ครั้งเนาะผมก็ได้รับเงินหมดแล้วทั้งสิ้นเนาะก็แอปนี้มันจ่ายเงินจริงทุกคนก็รีบๆไปทำเนาะเพราะว่ามีเวลาอีกประมาณ2สัปดาห์ด้วยกันเนาะซึ่ง2สัปดาห์นี้ก็คือเขาก็จะรับแค่20อันดับเท่านั้นเองเนาะที่จะได้รับรางวัลในส่วนนี้เพราะว่าเขาจะให้ตั้งแต่อันดับ1จนถึงอันดับที่20นั่นเองเนาะใครสนใจนะไปรีบๆเลยนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของอัปเดตของกิจกรรมนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปดาวน์โหลดก่อนเนาะพอดาวน์โหลดเสร็จเนาะมาสมัครสมาชิกโดยการมาที่เมนูฉัน แล้วก็กดสมัครสมาชิกผ่านอีเมล หรือจะผ่าน Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับในระบบปฏิบัติการของ iOS จะมีชื่อว่า BuzzMax นะครับ ส่วนของ Android ก็จะมีชื่อว่า Catsai นะครับ โอเคตามนี้เนาะ ถ้าคุณเล่น iOS หรือเล่น iPhone แล้วก็ไปโหลด Catsai คุณจะไม่ได้เหรียญนะครับ คุณเล่นเปล่าๆนั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นก็นะมาใส่ที่รหัสเชิญตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็มาใส่รหัสเชิญเนาะ มีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนนะ ถ้าไม่มีของเพื่อนนะ จนปัญหาแล้วคือหาของใครไม่มีนะก็ใส่ของผมได้เลยนะครับ 3847699 นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องของ ANC Studio กันด้วยนะครับ โอเค วิธีการหาเหรียญนะ วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ ก็คือเราต้องหาเหรียญนั่นเองเนาะหรือเขาเรียกว่าเป็นคะแนนนะครับ ก็หาเหรียญตรงนี้แล้วก็มาแลกเป็นเงินนะครับ ซึ่ง 2,500 เหรียญนะจะเท่ากับ 1 บาทด้วยกันนะครับ 2,500 เหรียญจะเท่ากับ 1 บาทนะครับ เมื่อคุณใส่รหัสเชิญของเพื่อนเสร็จนะ คุณจะได้รับไปเลยฟรีๆนะครับ 8,000 คะแนน หรือจะเท่ากับ 3.25 บาท ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ โอเค เราก็ได้รับตังค์ใช่ไหมถอนเงินขั้นต่ำจากแอปนี้คือเท่าไหร่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ เข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ ตอนนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 150 บาทนะครับ แล้วก็ 250 บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะอยากถอนเงินขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะไปคุยกับแอดมินของ Catsai แล้วก็ ให้เขานะครับไปพิจารณานะครับว่าถอนเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ เมื่อก่อนก็จะมีถอนเงินขั้นต่ำสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่คือเพิ่งเล่นใหม่ก็คืออยู่ที่ 4 บาทใช่ไหม แล้วก็ 10 บาทด้วยก็คือกิจกรรมเขาจัดประมาณ 1 สัปดาห์รู้สึกนะ ก็คือถอนขั้นต่ำ10 บาทไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็ตอนนี้กิจกรรมมันหมดไปแล้วทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะนำนะครับนำข้อมูลที่เพื่อนๆนั้นโพสต์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะไปบอกนะ ผมจะส่งให้แอดมินที่ผมได้คุยกันใน LINE นะ ก็จะไปให้เขานั้นพิจารณาดูว่าโอเคไหมเขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคเขาก็จะเปิดเมนูการถอนเงินณส่วนนั้นๆนะครับ เมื่อก่อนก็จะมี 10 บาทนั่นเองเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปบอกแอดมินให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการที่เราจะหาเหรียญวิธีการต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของการหาเหรียญของต่อไปก็คือในส่วนของต่อไปคือนอกจากเราไปใส่รหัสเชิญเพื่อนแล้วได้รับเหรียญ 8,000 แล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่ไปหาเหรียญด้วยการอ่านข่าวนะครับก็เราสามารถที่จะหาข่าวเขาไหนก็ได้นะที่เราสนใจนะครับเราก็ไปอ่านกันได้นะครับเราจะได้รับคะแนนประมาณนะเดี๋ยวผมกด อ่านข่าวนี้ก็แล้วกันนะครับคะแนนอันนี้ก็จะอยู่ที่30คะแนนทุกคนจะเห็นมุมซ้ายมือข้างล่างนะครับจะเขียนว่า30บวกอันนี้ก็คือคะแนนที่เรามีโอกาสได้รับเมื่อเราอ่านข่าวจนจบนะก็มีโอกาสได้รับอยู่ที่30คะแนนด้วยกันนะครับโอเค ต่อมานะครับเมื่อเราจะอ่านข่าวเมื่อเราอ่านข่าวเสร็จนะเราอ่านข่าวประมาณผมไม่แน่ใจตอนนี้น่าจะเป็น150ครั้งต่อวันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็เมื่อเราอ่านหมดแล้วใช่ไหมเราก็มาที่เมนูชวนเพื่อนได้นะครับแล้วก็ จะเห็นคำว่าเก็บเหรียญแล้วก็มีหีบสมบัติดิกดอกไอ้ดุกดิกอะไรสักอย่างที่มันเต้นอยู่ใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไปนะครับเราจะได้รับอยู่ที่100เหรียญฟรีๆนะครับซึ่ง ในส่วนของหีบสมบัตินี้เราสามารถที่จะมากดรับได้นะครับก็ต่อเมื่อนะ นะครับ3ชั่วโมง1ครั้งนะ3ชั่วโมง1ครั้งนะครับ เราสามารถที่จะมากดรับได้นะวันละ8ครั้งด้วยกันนะเพราะว่า8คูณ3เป็น24นั่นเองนะ1วันมี24ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเผื่อเรานอนไป8ชั่วโมงนะเราก็ตัดไปก็เราจะมีโอกาสที่จะมากดรับได้ตรงนี้ก็คือประมาณ5ครั้งด้วยกันนะครับผมนะเราก็มากดรับได้เลยนะครับ5ครั้งก็500คะแนนนั่นเองนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าคุณสะดวกมารับหรือเปล่าเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็น100บวกที่เป็นมุมขวามือข้างบนสุดนะมุมขวามือข้างบนสุดที่เป็นบวก100นะครับอันนี้คือเราสามารถกดรับได้เลยแต่ว่าเราต้องดูวิดีโอโฆษณา1วิดีโอด้วยกันนะเขาถึงจะให้คะแนน100คะแนนด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะมากดรับได้ทุกๆ1ชั่วโมงด้วยกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาที่คำว่าเสนอนะตรงนี้มันจะมีให้เราเก็บเหรียญต่อก็คือการเช็คอินรายวันนั่นเองนะคุณจะได้รับ100เหรียญสำหรับการเช็คอินในวันพรุ่งนี้นะของเพื่อนๆก็จะเป็นคุณจะได้รับเหรียญ คุณจะได้รับ50เหรียญนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเช็คอินนะครับก็เราสามารถเช็คอินได้จนครบ7วันด้วยกันนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือเป็นโบนัสรางวัลนะโบนัสรายวันนั่นเองนะก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปการไปเล่นหมุน spin lucky draw การไปเชิญเพื่อนการไปทำแบบทดสอบนะครับอันนี้ก็เราสามารถจะมาหาได้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ มาที่เมนูชวนเพื่อนใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะในส่วนของการเล่นแอปนี้เนาะซึ่งการเชิญเพื่อนเราจะมีโอกาสรับรายได้อยู่ที่ 30,000 คะแนนนะต่อ1คนนะครับแต่ว่า ไม่ใช่แค่นั้นทุกคนนะคุณจะมีโอกาสรับรายได้ตลอดชีพเมื่อเพื่อนของคุณนั้นสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้นั่นเองเนาะคุณจะได้รับไปเลยทุกคน 15% ของรายได้ที่เพื่อนได้รับมานั่นเองนะครับอันนี้เลยเนาะอันนี้คือข้อดีของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สรุปแล้วนะครับภาพรวมใหญ่ๆของแอป Catsai ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเน้นเชิญเพื่อนคุณจะมีโอกาสรับเงินได้เยอะที่สุดนะแต่ถ้าคุณจะเล่นคนเดียวนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลา เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่อยากเสียดายเวลานะตรงนี้นะ คุณก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้ว่ามีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไปแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ